สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินเช่นเคยนะคะ กับการนำเสนอรถมือสองในราคาคุณภาพค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะตัวสูงตัวหนา สี่ ประตูหล่อๆกันเลยค่ะ กับรถ Isuzu D-Max สองจุดห้า SLX ปี สองพันห้า ค่ะ รถสภาพสวยจัดเลยค่ะ ตัวสูงเดิมจากโรงงานเลย และบางๆเดิมๆทั้งคันเลยค่ะ เจ้าของรถดูแลดีนะคะ ขับไปแล้วกว่า สองแสนเก้าพัน กว่ากิโลเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา เกียร์ดีเข้านุ่มเข้าชิด ใช้งานได้สมบูรณ์ทุกเกียร์เลยค่ะ ทางด้านเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ดี ดี ไอ ไอเทค ห้องเครื่องสวยๆนะคะ แห้งๆบางๆ ไม่ไอไม่พ่น รถไม่มีปัญหาความร้อน เดินทางใกล้ๆก็ไร้ปัญหาจุกจิกกวนใจเลยค่ะ ตัวถังสวย หน้าหลังบางๆเดิมๆ น็อตแน่นๆ ฝากระโปรงเดิม ซุ้มซอกประตูตะเข็บเดิมนะคะ รถไม่เคยอุบัติเหตุหนักและไม่เคยจมน้ำค่ะ ช่วงล่างแน่นหนึบเลยค่ะ คัสซีสวย ขับขี่นุ่มๆกันเลยทีเดียว รถตัวสูงอย่างหล่อเลยค่ะ กระบะไลเนอร์ เสริมบันไดข้างซ้ายขวาและกันชนท้ายมาแบบสวยเต็มๆเลยค่ะ ล้อแม็กหล่อจัดเลยนะคะ ยางสวย ดอกยางเต็มทั้งสี่เส้น ใช้งานกันได้อีกยาวเลยค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงแล้วรอบคัน สภาพสวยจัดน่าจับจองจริงๆค่ะคันนี้ เราไปชมภายในกันต่อเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารถือว่าสวยสะอาดกว้างขวางเลยล่ะค่ะ คอนโซลหน้าและคอนโซลกลางสวยเต็ม พวงมาลัยพาวเวอร์ แอร์เย็นฉ่ำวิทยุซีดี อุปกรณ์ด้านความบันเทิงครบ เบาะผ้าสีเทาตัดลายสวยสะอาด มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน แผงประตูสวยงามรอบคันเลยค่ะ กระจกปรับไฟฟ้ารถมีระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ภาษีพรบสามสิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนมาส่งต่อกันในราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยนะคะ มาลองมาชมมาทดลองขับตัวจริงกันได้ก่อนเลยค่ะ ท่านใดอยากจะไปดูรถหรืออยากจะไปทดลองขับสามารถไปดูรถได้ที่ซอยวัดลาดปลาดุก อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถไว้ด้านล่างคลิปเช่นเคยค่ะ ทั้งในคำอธิบายใต้ล่างคลิป และทั้งในคอมเมนต์ด้านบนสุดที่แอดมินจะปักหมุดไว้ให้นะคะ ท่านสามารถเลื่อนดูข้อมูลรายละเอียดรถและข้อมูลการติดต่อได้เลยค่ะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ